เปิดโฉมหน้าคุณแม่แอน ต้นแบบความสวยส่งต่อสู่ลูกสาว แอนทองประสมเผยภาพคู่คุณแม่ ล่าสุด แอนได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่ ที่ไม่ค่อยจะได้เห็นเธออวดภาพคุณแม่ออกสื่อสักเท่าไหร่ ซึ่งภาพนี้ลูกสาวก็ยังถอดแบบความสวยจากแม่มาเป๊ะๆ โดยแอนยังลงแคปชั่นว่า ที่ผ่านมาไม่ว่าเจอเรื่องอะไรในชีวิต ก็มีคนนี้ที่อยู่ข้างๆแอนเสมอ ถึงเวลาจะผ่านไปกี่ปี ความห่วงใยที่มีให้แอนก็ไม่เคยเปลี่ยน วันนี้แอนขอเป็นคนดูแลแม่บ้างนะ จะให้เวลากับแม่ให้มากขึ้น จะพาแม่ออกไปวิ่ง ทำอาหารคลีนๆให้แม่ทาน เพราะเวลาเดินช้าลงไม่ได้ แอนจึงอยากดูแลคุณแม่คนนี้ให้ดีที่สุด และจะมากขึ้นทุกๆวัน วันแม่ปีนี้แอนขอมอบแบรนด์รังนกแท้ แทนความห่วงใยและขอบคุณให้แม่แข็งแรง มีความสุข อยู่ด้วยกันไปนานๆ รักเสมอนะคะ #เพราะเวลาเดินช้าลงไม่ได้ วันแม่ปีนี้ตอบแทนคนที่รักด้วยแบรนด์